สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพน นทีเทพเผยสถานะลาล่าอาร์สยามจีบจริงไม่ได้สร้างกระแสถูกชาวเน็ตจับตามองความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับความสนิทสนมระหว่างนักร้องสายฮาลาล่าอาร์สยามกับนักแสดงแพน นทีเทพหรือสุรเกียรติบุญนาคหลังจากที่นักร้องสาวได้ออกมาโพสต์คลิปคู่กับฝ่ายชายพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าเด็กพาออกมาซื้อหนมกินขอบคุณนะครับในขณะที่ทางด้านของแพนสุรเกียรติก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าจีบเด็กเขาเรียกกินหญ้าอ่อนแต่ถ้าคิดถึงคนแก่จนไม่ได้พักผ่อนเขาเรียกว่าอะไรจีบแหละล่าสุดนักแสดงหนุ่มได้เปิดใจกับข่าวสดออนไลน์รักจริงหรือแค่ปิ๊งกันเล่นๆแพนบอกว่ามันต้องเท้าความอย่างที่ทุกคนทราบว่าก่อนหน้านี้เราก็เจอเรื่องมาก็เหมือนคนปกติทั่วไปที่อยู่สูงสุดลงจุดต่ำสุดเราก็เลยหันหน้าเข้าสู่ธรรมะก็ได้มีโอกาสไปเจอกับอาจารย์เชียงปัณณวิทย์โดยคุณแม่ของแพนเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อยู่แล้วก็จะตามอาจารย์ไปทำบุญอยู่บ่อยๆรวมถึงหลังจากที่ผมไปบวชมาก็ได้เปลี่ยนชื่อจากแพนสุรเกียรติเป็นแพนนทีเทพก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์เชียงมาเหมือนกันหลังจากที่ศึกษากลับออกมาเราก็ได้ไปเจอกับพี่ลาล่าเพราะพี่ลาล่าเองก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เหมือนกันซึ่งก่อนหน้านี้ผมกับพี่ลาล่าก็อยู่ค่าย RS เหมือนกันก็มีเจอหน้ากันบ้างจนช่วงหลังห่างหายไปเราก็ไปอยู่กันคนละช่องเล่นละครแทนเลยไม่มีโอกาสเจอพี่ลาล่าสักเท่าไหร่พอได้ไปทำบุญกันบ่อยขึ้นก็เจอกันบ่อยขึ้นแล้วที่บอกว่าจีบแพนบอกว่าคือเราได้รับคำปลูกฝังอะไรหลายๆอย่างขึ้นด้วยความที่เราโตขึ้นมุมมองความรักก็เปลี่ยนไปก่อนหน้านี้อาจจะมองคนด้วยหน้าตารูปร่างหุ่นต้องดีเมื่อก่อนเวลาเดินไปไหนกับใครทุกคนต้องมองคนที่อยู่ข้างๆเราก่อนเมื่อก่อนจะเป็นรูปแบบนั้นจนได้รับการปลูกฝังเพิ่มเติมแล้วโตขึ้นด้วยก็เลยเปลี่ยนมุมมองความรักกลายเป็นรักที่ธรรมชาติคือธรรมชาติในที่นี้หมายถึงเราไม่ได้มองด้วยรูปสภาพภายนอกแล้วไม่ได้สนใจแล้วว่าจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าจะเพศหญิงหรือเพศชายคือแต่ก่อนนี้พี่ลาล่าไม่ใช่คนที่ตรงสเปคเราเลยจนอยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นตามไปทำบุญเจอหน้ากันบ่อยเรารู้สึกว่าเวลาเราอยู่กับพี่ลาล่ามันสบายใจแล้วคนอาจจะทราบดีว่าพี่ลาล่าเป็นคนตลกอยู่ด้วยแล้วก็ยิ้มสามารถปรึกษาได้เราก็เลยมีความสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรในตัวเขาที่ทำให้เราตกหลุมแพนบอกว่าคือด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราเจอเรื่องที่มันเครียดมาหนักๆบวกกับสถานการณ์ในปัจจุบันด้วยแต่พอมาเจอกันบ่อยขึ้นก็มีการปรึกษาในเรื่องต่างๆแพนรู้สึกว่าพี่ลาล่าเป็นคนมีเสน่ห์นะแล้วเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าสบายใจมากรู้จักกันมานานแต่มาคลิกกันครั้งนี้อาจจะด้วยเพราะโสดทั้งคู่หรือเปล่าแพนบอกว่าก็ด้วยเพราะว่าอย่างแพนเองก็โสดมาจะปีนึงแล้วระหว่างนั้นมีคุยกันไหมก็มีคุยแต่ก็ถือสถานะโสดมาตลอดในระยะ1ปี ตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นการประกาศให้สาวๆรู้แล้วว่าแพน นทีเทพไม่โสด แพนบอกว่าในเรื่องของสถานะจริงๆต้องถามทางพี่ลาล่าก่อน เพราะว่าถ้าสำหรับตัวเราใช้คำว่าคนสนิทแล้วกัน น่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า เพราะว่าสถานะณตอนนี้เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เราจะพัฒนาไปถึงขั้นไหน คบกันแต่งงานกันมีครอบครัว หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือ เราเริ่มต้นด้วยความเป็นพี่น้องกัน แต่ถ้าวันหนึ่งสถานะมันไม่ได้พัฒนาต่อไป หรือยุติลง เราก็สามารถกลับไปเป็นพี่น้องกันได้ เพราะด้วยความที่พี่ลาล่าเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้ว คือแกน่าจะเป็นคนที่เราสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่อง แล้วถ้าวันหนึ่งมันไม่ได้พัฒนาต่อไป เราก็สามารถมาเป็นพี่น้องกันได้ เหมือนจุดแรกที่เราเริ่มต้นจากการเป็นพี่น้องกัน แต่ขณะเดียวกันก็มีคนมองว่าเรื่องนี้มันเป็นการสร้างกระแส แพนบอกว่าเรื่องแบบนี้เราไปห้ามใครอะไรยังไงไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูด้วยการกระทำของเราสองคนดีกว่า แต่ที่ผมบอกไป ผมไม่รู้ว่าเราจะพัฒนาไปถึงขนาดไหน เราจะไปพูดปากโป้งก็ไม่ได้ เพราะถ้าเราทำไม่ได้ขึ้นมา มันจะผิดกับพี่ลาล่าด้วย แล้วก็คนอื่นที่เขาคาดหวังด้วย กลายเป็นว่าทุกวันนี้ อะไรที่เราไม่มั่นใจในสิ่งที่เราจะทำได้ หรือทำไม่ได้ เราไม่กล้ารับปาก แต่คิดว่าทุกๆอย่าง ถ้ามันเข้ามา เราจะทำให้ดีที่สุด แต่ชัดๆคือพี่ลาล่าคือผู้หญิงที่สนิทคนเดียวในตอนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ